นี่คือข่าวใหญ่ไม่ใช่แค่ที่สุดในรอบวันหรือในรอบเดือน เมื่อ SCB ประกาศออกมาชัดเจนแล้วครับ จะ transform ตัวเอง แล้วก็ตั้งบริษัทใหม่ที่ใช้ชื่อว่า SCBX ครั้งนี้ผมเรียกว่ามันคือ Godzilla เต้นระบำ มันคือยักษ์ตื่น ซึ่งแน่นอนครับ การที่มันตื่นขึ้น การที่มันปรับตัวแบบรวดเร็วครั้งนี้ มันกระทบทุกคนจริงๆครับ นี่คือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญนะครับ จากสยามกัมมาจลมาสู่ SCB จาก SCB มาสู่ SCBX เราอยู่ในช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ ทีนี้ถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกระทบใครครับ
The Secret Sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์ และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
ตามคำเรียกร้องนะครับกับงานฟอรัม The Secret Sauce Strategy Forum 2022 ที่จบไปแล้วนะครับ หลายคนบอกว่าซื้อบัตรไม่ทัน อยากจะชมย้อนหลังทำอย่างไรดี ก็เลยเปิดขายบัตรให้ชมย้อนหลังกันนะครับ วิธีการง่ายมากครับ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ zipeventapp.com นะครับ ในนั้นจะมีเมนูเขียนว่า The Secret Sauce อยู่ เปิดขายบัตรในวันที่ 21 กันยายน จนถึงวันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคมแค่ 20 วันเท่านั้นนะครับ บัตรราคาเดียว 1,500 บาทนะครับ โดยที่ผู้ที่ซื้อบัตรในรอบนี้สามารถรับชมย้อนหลังได้ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 สำหรับหลายท่านที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือบัตรที่ชมสดเนี่ยก็สามารถขยายเวลาในการรับชมถึง 13 พฤศจิกายนได้อีกนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ โอกาสสุดท้ายจริงๆ ไม่อยากให้คุณพลาดนะครับ เพราะว่าตอนที่เราหยุดขายบัตรไปเนี่ยมีคนเรียกร้องมาเยอะจริงๆนะครับ ใน inbox เนี่ยเป็นร้อยเลย แล้วก็เลยจัดการเปิดให้อีกครั้ง ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆนะครับ ยิ่งซื้อเร็วก็ยิ่งมีเวลาดูได้นานนะครับ และผมเชื่อว่านี่คือคัมภีร์กลยุทธ์ในการฝ่าฟันวิกฤตจาก 8 ผู้บริหารตัวจริงที่น่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านครับ SCBX ขึ้นยานแม่ปลดแอกธนาคาร สะเทือนฟินเทคกระทบทั้งวงการ ข่าวใหญ่จริงๆครับ นี่คือข่าวใหญ่ไม่ใช่แค่ที่สุดในรอบวันหรือในรอบเดือน อาจจะที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการการเงิน การธนาคารของประเทศไทย และอาจจะเป็นของโลกก็ว่าได้นะครับ เมื่อ SCB ประกาศออกมาชัดเจนแล้วครับ จะ transform ตัวเอง ใช้คำว่า delist เลย คือ delist บริษัทที่ชื่อว่า SCB ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ออกมาฮะแล้วก็ตั้งบริษัทใหม่ที่ใช้ชื่อว่า SCBX เขาใช้คำว่า Mothership ไม่ใช่คำว่า Holding นะฮะ ยานแม่ครับ swap หุ้นเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งหนึ่ง แต่น่าจะใช้ชื่อเดิมคือ SCB ปรับเปลี่ยนโครงสร้างครั้งใหญ่เพื่อ transform ตัวเองเข้าสู่โลกดิจิทัลอย่างแท้จริง จะมีบริษัทเล็กๆ เป็นยานลูกฮะ เปิดออกมาอีกมากมายเต็มไปหมด จะมี flagship ก็คือเรือธงที่ทำได้ดีอยู่แล้ว ทำต่อไป ครั้งนี้ผมเรียกว่ามันคือ Godzilla เต้นระบำมันคือยักษ์ตื่น ซึ่งแน่นอนครับ การที่มันตื่นขึ้น การที่มันปรับตัวแบบรวดเร็วครั้งนี้ มันกระทบทุกคนจริงๆครับ วันนี้ถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆ อย่างที่ผมบอกครับ ผมทราบมาว่า DBS นะฮะธนาคารหลายๆที่ทั่วโลก Bloomberg Asia อะไรต่างๆ ตอนนี้ติดต่อมาหา SCB อยากจะพูดคุย อยากจะหารือ อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะในวงการธนาคารของโลกเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก ที่ธนาคารจะเปลี่ยนตัวเองครั้งใหญ่ครั้งนี้ ครั้งนี้ผมเรียกว่ามันคือการรื้อโครงสร้างใหม่เลย ปรับเปลี่ยนระบบทั้งหมด ไม่ใช่แค่การตั้งบริษัทลูกขึ้นมาอย่างเดียว แต่คือการกล้าที่จะ delist หรือเอาตัวเองออกจากตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ วันนี้ผมเลยจะพูดด้วยกัน 2-3 ประเด็นครับ ประเด็นแรกก็คือมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ จริงๆ หลักการไม่ได้ยากอะไรมากนักถ้าเข้าใจได้ อันที่2ครับ กระทบใครครับ อันนี้แหละครับที่หลายคนร้อนๆหนาวๆนะครับ เพราะว่าเอาง่ายๆครับ แค่วันรุ่งขึ้นจากที่แถลงข่าวคุณอาทิตย์ CEO เนี่ยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์นะฮะ ตลาดหุ้น ซึ่งเป็นตลาดที่เซนซิทีฟที่สุด มองเห็นความเคลื่อนไหวเร็วที่สุดเนี่ย โอ้โห ราคา SCB พุ่งกระฉูดครับ เปิดตลาดมาแล้วก็ขึ้นไปเกือบสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 136.50 ขึ้นมากกว่า 26.5 จุด โอ้โห นี่คือ billing หรือว่า market cap ใหญ่มากนะครับ ขึ้นไปประมาณ 24 กว่าเปอร์เซ็นต์ อาจจะผันผวนบ้างในระยะเวลานั้นในของวันนะครับ แต่ว่านี่คือแรงสั่นสะเทือนของนักลงทุนที่มองเห็นอะไรบางอย่างทำให้หุ้นขึ้น ในขณะเดียวกันครับ หุ้นกลุ่มอื่นๆครับ ร่วงครับ โอ้โห ร่วงเลย แต่ว่าบางทีร่วงน้อยร่วงมากแล้วแต่นะ โดยเฉพาะกลุ่มอะไรบ้าง leasing บัตรเครดิตครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อบ้าง เช่น สวัสดิ์ติดล้อ MTC อะไรแบบนี้นะครับ Singer KTC Eon สะเทือนทั้งวงการจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่ามันกระทบอะไรแบบไหนนะครับ ไปที่เรื่องแรกก่อน ถามว่าทำไมต้องทำเรื่องนี้ จริงๆ อธิบายโดยหลักการเนี่ยไม่ยากเลยครับ มี 2 ข้อ คือการ unlock ตัวเอง ผมถึงใช้คำว่าปลดแอกธนาคาร เพราะอะไรครับ ข้อที่ 1 ธนาคารนั้นถูกกำกับและดูแลโดยแบงก์ชาติ หรือบางครั้งอาจจะมีเรื่องของถ้าอยู่ในตลาดหุ้นก็คือกลต.จะต้องมีการควบคุมและดูแลระดับหนึ่ง แต่ธนาคารรู้ตัวดีครับว่าบุญเก่าที่เคยมีอยู่มันกำลังจะหดหายไป ง่ายที่สุดก็คือค่าธรรมเนียมในการโอน ค่าธรรมเนียมในการเข้าไปทำบริการอะไรต่างๆ หายไปหมดแล้ว หรืออาจจะลดลงต่ำมากๆ รายได้แบบเดิมยากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนใช่ไหมครับ เข้าสู่โลกดิจิทัลมากขึ้น มี DeFi เกิดขึ้น มี Cryptocurrency เกิดขึ้น มีกลุ่มธุรกิจ Non-Bank ปล่อยสินเชื่อต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย แต่แบงก์ขยับตัวยากครับ เพราะมีกฎเกณฑ์เหล่านี้ควบคุมและดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เขาปรับโครงสร้างแบบนี้ เปลี่ยนใหม่เป็นยานแม่ แล้วให้บริษัทลูกออกไปโลดแล่นด้วยตัวของเขาเองเนี่ย อันนี้แหละครับเป็นการ unlock อันที่1คือปลดล็อกเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆ 2ครับ unlock อะไรครับ unlock เขาเรียกว่า valuation การตีมูลค่า ไม่งั้นหุ้นมันไม่ขึ้นไปแบบเมื่อกี้หรอกถูกไหมครับ เพราะอะไรครับ ปัจจุบันนี้แบงก์เนี่ย PE อยู่ประมาณนี้ 7-8 เท่าประมาณนี้แล้วแต่ช่วงเวลา แต่มันอยู่แค่นี้ เพราะอะไรครับ เพราะแบงก์มันขนาดใหญ่มาก มันมี potential ที่ซ่อนอยู่ในนั้นเยอะมาก ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างหนึ่งที่จะเป็นบริษัทลูกด้วย CardX บัตรเครดิต บัตรเครดิตนี่ถือได้ว่าวงเงินมหาศาลนะครับอยู่ในนั้นนะ แต่ว่ามันถูกภาพรวมทั้งหมดก็คือเรือลำใหญ่อันเนี้ยมันดูเป็นภาพรวม PE ก็เลยไม่พุ่งขึ้นไปสักเท่าไหร่ ทั้งที่จริงๆ ถ้าไปดู PE บัตรเครดิตอะไรต่างๆ บริษัทอื่นๆเนี่ยบางทีขึ้นไป 20-30 เท่า นี่คือการปลดแอก valuation ครั้งใหญ่เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเขาสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างได้ นี่ฮะคือ 2 เหตุผลหลักๆนะถ้าเราเห็นที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ปลดแอกตัวเองแบบนี้ มีบริษัทลูกเยอะๆนะครับมียานลูกแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้พวกเขาสามารถกระโดดเข้าไปในอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่เขาอาจจะไม่คุ้นเคย ยังไม่นับพวกสินเชื่อ leasing อะไรต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไป ที่มีอยู่แล้วมีคู่แข่งอยู่เดิมด้วย แต่คือโลกของคริปโตเคอเรนซี โลกของ DeFi โลกใหม่ๆ มากมาย ที่จะมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินรูปแบบใหม่ๆ อันนี้แหละครับเขาจะคล่องตัวมากๆ เพราะตอนนี้กฎเกณฑ์ก็ยังไม่แน่ชัด โลกยังค่อนข้างเป็นสีเทาๆอยู่ถูกไหมฮะ ที่สำคัญก็คือสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว นี่แหละครับคือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เขาต้องทำลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ถามว่า vision ของเขาคืออะไร เป้าหมายของเขาคืออะไรก่อนนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับว่าจะเป็น the most admired financial technology group in ASEAN คำว่า the most admired เนี่ยยังมีอยู่แล้ว มีอยู่เดิม เขาต้องการเป็นธนาคารที่เป็นที่รักใช่ไหมครับ แต่เปลี่ยน สังเกตดีๆครับ ไม่มีคำว่าธนาคารแล้วนะครับ เห็นในสไลด์ไหมครับ ไม่มีคำว่าธนาคารแล้วนะครับ เป็น financial technology group in ASEAN มี2 keyword ที่ต้องดูครับ คือ 1 fintech นั่นแหละครับ เปลี่ยนตัวเองเป็นบริษัทเทคโนโลยีทางการเงิน ขยายขอบเขตตัวเอง ผมถึงบอกว่ามันเหมือนกอซิลล่าเต้นระบำแบบนั้นนะครับเขายังใหญ่อยู่นะ แต่ขยายมากขึ้น และ in ASEAN คือบุกอาเซียนเต็มตัว จริงๆ ตอนนี้เขาบุกอาเซียนอยู่แล้ว มีในกัมพูชา มีหลายที่ แต่เป็นธุรกิจแบบเดิมครับ ก็คือแบงก์นั่นเอง อาจจะมีmobile banking บ้าง อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญ ลองดูครับว่าเขาเขียนอะไรไว้บ้าง จากแบงก์จะกลายเป็น FinTech Group จาก Intermediaries จะกลายเป็นแพลตฟอร์มครับ จากการเป็นแค่ตัวกลางใช่ไหมครับตอนนี้ตัวกลางจะตายไปเรื่อยๆ เปลี่ยนตัวเองเป็นแพลตฟอร์ม เชื่อมคุณค่าระหว่าง consumer prosumer หรือ stakeholder ที่เกี่ยวข้อง จากที่จะมี 16 ล้าน customer นะครับ คือคนที่ใช้บริการเขาอยู่ลูกค้า 16 ล้านคน จะกลายเป็น 200 ล้านคน โอ้โห ขยายใหญ่มากนะครับ 200 ล้านคน และจาก local จะเป็น regional ครับ จะเป็นธนาคารแห่งภูมิภาคอย่างแท้จริง อันนี้คือ goal คือ purpose คือวิธีการที่เขามองอยู่ว่าตัวเองจะเป็น vision แบบนั้นนะครับ ทีนี้มาดูในแง่ของโครงสร้างดีไหมครับว่าในโครงสร้างนี้เขาปรับอย่างไรก่อนไอยานแม่ที่เขาพูดความหมายมันคืออะไร มันเหมือนกับ holding company ไหม ลองไปดูครับ ผมเนี่ยพอรู้ insight มาบ้าง ว่าจริง ๆ คุณอาทิตย์ CEO เนี่ยนะครับเขาอยากจะปรับมานานแล้ว คือเขาเห็น คือถ้าดูจากงานแถลงข่าวเนี่ย ท่านก็จะพูดอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องของโควิด -19 เรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามา 6 ปีแล้ว เห็นอยู่แล้ว ต้องปรับอยู่แล้ว แต่อีก 3-4 ปีหลังจากนี้จะเป็นจุดชี้วัดทางประวัติศาสตร์ จุดหัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้าไม่รีบปรับตั้งแต่ตอนนี้ อาจจะลำบากได้ เขาเลยถือโอกาสปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ถ้าดูจากภาพเราจะเห็นเลยครับว่าก่อนหน้านี้บริษัทก็คือ SCB นะครับ ก็คือเป็น listed entity เนี่ยปกติเลย ก็มี shareholder นะครับผู้ถือหุ้นปกติ แล้วก็มี portfolio company บริษัทที่เป็นบริษัทใน pipeline portfolio ต่างๆ bank structure เป็นแบบนี้ สิ่งที่เขาปรับครับคือ delist ครับ delist ตัวเองออกมาจาก SCB ออกมา แล้วตั้งชื่อบริษัทใหม่ชื่อว่า SCBX X ความหมายก็คือเรื่องเทคโนโลยีนั่นแหละครับ แต่ในโลโก้จะเห็นว่าไม่ใช่ X ห้อยท้ายอย่างเดียว แต่เป็นยกกำลังเหมือนกับการโตแบบ exponential และอีก X หนึ่งความหมายก็คือไป X กับคนอื่นๆครับ เดี๋ยวจะเล่าต่อว่า X กับใครบ้าง AIS CP Group มาหมดนะครับ แล้วยังเปิดช่องอีกมากมายด้วย ถามว่าเขาทำยังไงเขาทำการ swap หุ้นครับ อันนี้เป็นเชิงเทคนิคไม่เป็นไร แต่ในความหมายก็คือว่า swap หุ้นเข้าไป แล้วน่าจะใช้ชื่อเดิมคือ SCB แต่ปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นยานแม่ จริงๆ ยานแม่ผมต้องบอกว่าเขาฉลาดมากในการใช้คำนี้นะ คือมันเป็นคำศัพท์ที่มันเป็นกิมมิคทางการตลาดได้ ฟังแล้วมันนึกออกใช่ไหมครับ เป็นยานแม่ Mothership มันคล้ายๆกับ Facebook คล้ายๆกับ Google ที่ชอบใช้ชื่อแบบนี้เหมือนกัน จริงๆ ผมพอรู้insight มาบ้างว่าจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับ holding นะฮะแต่คำว่า holding เนี่ย CEO อาจจะไม่ชอบ เพราะว่า holding มันคืออยู่เฉยๆใช่ไหมโฮไว้อะเขาอยากให้บริษัทนี้ไม่เหมือนกับ holding ทั่วไป ก็คือมีการเข้าไปทำธุรกิจต่างๆ มีการขยับอะไรต่างๆ แต่ในความหมายเชิงโครงสร้างทางกลตผมว่าก็คือ holding นั่นแหละครับ คล้ายๆกัน แล้วก็ถือหุ้นบริษัทย่อยๆ แล้วก็ไปบุกในเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปบุกในอาณาเขตใหม่ๆนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าที่เขาเปลี่ยนมา shareholder ยังเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนเป็น new listed entity แล้วก็มี portfolio company ที่เปลี่ยนแปลงไป นี่คือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญนะครับ จากสยามกัมมาจลมาสู่ SCB จาก SCB มาสู่ SCBX เราอยู่ในช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ จะสำเร็จหรือไม่ผมไม่รู้อาจจะไม่สำเร็จก็ได้ อาจจะล้มเหลวก็ได้ แต่นี่คือความกล้าหาญของผู้ถือหุ้นนะครับ ผมทราบมาว่าในบอร์ดเนี่ยคุยกันเยอะมากพอสมควรครับ และนี่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ต่างประเทศจับตาครับ เพราะเกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งนัก บางคนอาจจะบอกอาจจะเป็นเคสแรก ๆ ในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่มีการทำลักษณะแบบนี้ ปกติที่เราเห็นจะเป็น DBS จะเป็นเรื่องปิงอันจะเป็นธนาคารอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้ทำทั้งระบบอะไม่ได้ทำทั้งยานแม่ครับ จะทำลักษณะแบบที่เป็นเปิดบริษัทลูกต่างๆ แต่อันนี้ค่อนข้างใหญ่ จริงๆ ถ้าเกิดเปรียบเทียบจะคล้ายๆกับ Advance กับ InTouch InTouch ตอนนี้ก็ฝั่ง Gulf ก็ถือหุ้นแล้วใหญ่แล้วนะครับ InTouch เองก็เป็นบริษัทแม่คล้ายๆอย่างนั้นแหละเป็น holding เหมือนกัน แล้วก็มี Advance อยู่ในนั้น เพียงแต่ว่าของ InTouch เนี่ยมันจะค่อนข้างนิ่ง เพราะว่าบริษัทลูกที่เห็นชัดๆ ก็คือ Advance อย่างเดียว ยังไม่ค่อยมีบริษัทอื่นๆ แต่ของ SCBX เขาไม่ได้คิดแบบนั้น เขาคิดว่าจะให้เป็นบริษัทอื่น listed หมดเลยหลังจากนี้เท่าที่ potential จะเกิดขึ้นได้ นี่คือการเปลี่ยนผ่านที่ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ สิ่งที่เขาทำหลังจากนั้นก็คือจะปันผลระหว่างกาล ถ้าผู้ถือหุ้นโอเคในเดือนพฤศจิกเนี่ยนะครับออกมาประมาณ 70,000 ล้าน แล้วก็เอาเงินนี้ไปเป็นเงินหมุนแล้วก็ปันผลปกติ เพราะฉะนั้นถามว่ากระทบผู้ถือหุ้นไหมต้องบอกว่าไม่ได้กระทบมาก เพราะจริงๆก็คล้ายๆเดิมเพราะแค่ swap หุ้น ปันผลก็ยังได้เหมือนเดิมอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนแรกเงินก้อนแรกที่เขาจะเอามาเนี่ยจะเอามาว่าเป็นเงินทุนตั้งต้นในการทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ตัวแบงก์เองตัว SCB เองก็ยังจะอยู่ในนั้นเหมือนเดิมอยู่อ่ะทีนี้เราลองไปดูดีกว่าว่า มันโครงสร้างโดยภาพรวมเราเห็นแล้ว เปรียบเทียบนะฮะเป็นเรืออย่างงี้กันเป็นเรือก่อน พอเปลี่ยนตัวเป็น mothership ไม่ใช่แค่ ship นะ เป็น mothership เป็นยานแม่ขึ้นไปบนอวกาศแล้วตุ้มออกมาเปลี่ยนแล้วทุกอย่างถ่ายโอนอะไรทุกมาขึ้นไปอยู่ข้างบนครับเป็นยานแม่ บริษัทที่อยู่ข้างในที่เป็นลักษณะ portfolio อยู่แล้ว แตกกระจายออกมาเลยครับ แตกออกมาเต็มไปหมดเลย ทั้งที่มีอยู่แล้วและตั้งบริษัทใหม่ อันนี้แหละครับที่น่าสนใจ ลองไปดูสไลด์นี้ครับ เขาบอกว่ามันจะ connect and enlarge the dots to transition to tech company เขาแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรก cash cow คือตัวทำเงินมหาศาลอยู่แล้ว ก็คือแบงค์นั่นแหละครับ ผมมีโอกาสได้เห็นแถลงการหรือว่าจดหมายจาก CEO ถึงพนักงานของ SCB ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่าจะพูดอะไรกับพนักงาน SCB สิ่งที่เขาพูดไปก็คือพูดว่าผมจำ keyword ได้ไม่ชัด แต่ว่าโทนประมาณนี้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่จะยังได้ทำเหมือนเดิม แต่ต้อง lean ขึ้นนะ ต้องมี productivity มากขึ้นอะไรต่างๆ ที่เขาเขียนไว้เห็นไหมสไลด์ digitize and optimize แต่ธุรกิจที่ทำอยู่ก็ทำให้ดีขึ้นทำให้ lean ขึ้น productivity เพิ่มมากขึ้น เอา AI เข้ามาช่วยมากขึ้น ธุรกิจต่างๆ แบบนี้ยังมีอยู่ Mobile Banking ยังมีอยู่ SCB ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับ จะเป็น cash cow จริงๆ มีอีกสไลด์หนึ่งที่อยากให้เห็นนะครับ จาก KTBST ทำมาก็ค่อนข้างดีเหมือนกันเราจะเห็นเลย ว่าเขาแบ่งออกมาเป็นตัวสีเทาดูตัวสีเทาก่อนสีม่วงเดี๋ยวผมอธิบายทีหลัง Core Banking Services เห็นไหมครับ มันคือธุรกิจเดิม เขาถึงเรียกว่า Cash Cow SCB Bank มี Cambodia Commercial Bank Commercial Bank SCB Myanmar SCB Asset SCB Protect SCB Julius Baer Julius Baer เป็นพวก private banking แล้วก็มี Digital Banking ที่ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับก็คือพวก SCB Easy ที่เราเห็นกัน อันเนี้ยยังเป็น Core Banking Services อยู่ ยังเหมือนเดิมนะก็ทำให้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นครับตัวแบงค์เนี่ยยังอยู่ในยานแม่อยู่นะครับ ถ้าเราลองเห็นโครงสร้างที่เป็นเปิดบริษัทใหม่หรือบริษัทเดิมแล้วโยกย้ายเข้ามาเนี่ยจะเห็นภาพมากขึ้น โยกย้าย SCB ไปให้อยู่ภายใต้ SCBX จำนวน 9 บริษัท เมื่อกี้ก็คือมีแบงค์แล้วใช่ไหมครับ มี Card X ก็คือ Credit Card SCB Securities นะครับ อันนี้คือ SCBS นะ Broker ใช่ไหมครับ SCB 10X SCB Abacus Monix Purple Ventures Digital Ventures SCB Tech X Token X อันนี้คือบริษัทที่มีอยู่แล้ว บางอันจัดตั้งมาไม่นานเพื่ออนาคตโดยเฉพาะ และจัดตั้งบริษัทใหม่จำนวน 5 บริษัท Auto X Alpha X CPG SCB VC Fund ก็คือที่ไป X กับตัวกรุ๊ป CP นั่นแหละครับทำเป็น VC Fund ขนาดใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็น VC ที่ขนาดไม่เล็กแล้วนะ ในระดับโลกนะครับ AISCB JV กันกับ AIS อันนี้ก็ทำเป็นลักษณะ Joint Venture เพื่อที่จะทำlending แล้วก็ Data X อันนี้คือ 9 บริษัทเดิมที่มีอยู่ย้ายเข้าไป แล้วก็จัดตั้งใหม่อีก 5 บริษัทเหมือนเช่นกัน เพราะฉะนั้นเขาจะมีบริษัทอะไรอีกมากมายนะครับ ลองกลับไปดูที่สไลด์ของ KTBST ครับ เราจะเห็นเลยครับว่า Core Banking Service อยู่ฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ สีเทาๆ ใช่ไหมครับ Consumer Finance and Digital Financial Services มีอะไรบ้างครับ Auto X ครับสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะฮะ Alpha X ครับ Leasing นะครับ รถเหมือนกันนะครับ Card X ครับคือ Credit Card ครับ SCB Security นะครับ ก็คือเรื่องของ Digital Security Investment ต่างๆ นะครับ อันนี้คือเรื่องของ consumer finance สินเชื่อย่อย แล้วก็ Digital Financial Service อันนี้คือสิ่งที่มีในตลาดอยู่แล้วไม่ได้ใหม่อะไรมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Digital Platform และ Technology Services ครับอันนี้คือใหม่เลย ทำหลายอย่างนะครับ SCB 10X อันนี้ก็เป็น Tech Innovation อันนี้ทำมาก่อนระดับหนึ่งอยู่แล้ว CPG SCB VC Fund ก็คือ VC ขนาดใหญ่ที่ X กับ CP นะครับ Purple Venture เป็น Delivery Platform ก็คือ Robinhood Digital Venture ก็เป็น Digital Lending Token X เป็น Digital Asset Tokenization เรื่องของ Token มาแน่ SCB Abacus ก็คือ Digital Lending Monix เป็น Digital Lending AIS CB JV ก็คือ Digital Lending ที่ทำกับ AIS SCB Tech X อันนี้จะเป็น Tech Provider และ Data X Data Platform and AI เห็นไหมครับ นี่คือยานลูกที่กระโดดเข้าไปในน่านน้ำใหม่ๆ ที่ต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมาก ทีนี้ถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกระทบใครครับ เพราะถ้าแบงก์เดิมก็มีคู่แข่งแบบเดิมๆ แต่ตอนนี้เขากำลังกระโดดไปน่านน้ำทั้งน่านน้ำที่เป็น Blue Ocean คือมีคนเล่นอยู่แล้วในตลาด กับน่านน้ำที่เป็น White Ocean หรือว่าตลาดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวก DeFi อะไรแบบนั้นก็ตามที เอาตัวที่กระทบตัวธุรกิจที่มีอยู่ก่อนนะครับ ก็คือพวกบริการทางการเงินต่างๆ ทาง KTBST ครับระบุว่ากระทบดังนี้ Card X ครับ สินเชื่อบัตรเครดิต และสินเชื่อบุคคลจากธนาคารกระทบต่อขออนุญาตเอ่ยชื่อ AEON KTC Auto X ครับจากการเริ่มดำเนินธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ โดยเบื้องต้นคาดว่า Auto X จะเน้นการปล่อยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ และรถยนต์ที่ SCB มีความเชี่ยวชาญเดิม กระทบใครครับ เมืองไทย Capital MTC ติดล้อสีสวัสด์แบบนี้ Alpha X ครับที่ได้ร่วมมือจัดตั้งเป็น JV กับบริษัท Millennium Group Corporation Asia อันนี้ก็ให้สินเชื่อเช่าซื้อรถซุปเปอร์คาร์และบิ๊กไบค์กระทบบริษัทที่ชื่อว่าธานี ในระยะสั้นครับเขาประเมินว่าทุกๆ สินเชื่อที่ได้รับผลกระทบเนี่ยลดลงประมาณลบ 1%จะกระทบต่อกำไรสุทธิปี 2565 จากมากไปน้อย ขณะที่ระยะยาวต้องดูแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจ Card X Auto X และ Alpha X ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของกลุ่ม Finance ในด้านต้นทุนการกู้ยืมที่ต่ำ นโยบายการแข่งขันด้านราคา และช่องทางการหาลูกค้า ส่วนบริษัทโนมุระพัฒนสินครับบอกไว้ว่ามีมุมมอง slightly negative ต่อกลุ่ม consumer finance ก็อย่างที่กล่าวไปแล้ว อย่างไรก็ตามครับเขาบอกว่าไม่กระทบต่อประมาณการกำไรสุทธิในช่วง 1-2 ปีข้างหน้าอย่างมีนัยสำคัญหมายถึงตัว SCBX เนี่ยนะครับ เพราะว่า 1 ช่วงแรกเนี่ยยังอยู่ในช่วงการปรับโครงสร้าง ก็อาจจะยังไม่ได้แบบยานแม่แบบเดินเครื่องเต็มที่นะครับ แล้วก็บริษัทรายเล็กเนี่ยจะได้ผลกระทบก่อนสำหรับระยะยาวเนี่ยเขาบอกว่ามีความกังวลต่อการเติบโตของสินเชื่อรวมมากขึ้นเขาสรุปอีกครั้งเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับว่ากระทบใครเนี่ยเบื้องต้นสมมุติฐานพอร์ตที่ได้รับผลกระทบลดลงทุก 1% ดังนี้ 1. สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ 2. สินเชื่อเช่าซื้อกลุ่มรถยนต์หรู 3. สินเชื่อบัตรเครดิต 4. สินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ นี่คือรวมๆทั้งหมดที่ผมรวบรวมมานะครับว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขาวิเคราะห์ว่ากระทบใครยังไงบ้างในกลุ่มนี้ก่อนนะฮะก็คือกลุ่มธุรกิจ Blue Ocean อย่างที่ผมบอกอันนั้นขาหนึ่ง แต่อีกขาครับ คือขา White Ocean ที่ผมคิดว่าน่าสนใจมาก ๆ โลกของ FinTech โลกของ DeFi อันนี้จะเป็นยังไงต่อ บริษัทที่น่าจับตาที่สุดก็คือ VC Fund นั่นแหละครับ CPG กับ SCB ครับ ตั้งกองทุน 600 ถึง 800 ล้านดอลลาร์นะฮะ ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย ประกาศเลยครับว่าจะลงทุนในเทคโนโลยีทางการเงินครับ เอาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ FinTech เท่านั้น อันนี้แหละครับ กระเทือนแน่ครับ น่าสนใจมากนะครับ ผมทราบมาว่าสิ่งหนึ่งที่เขามองมาก ๆ ก็คือเรื่องของ DeFi นะ บริการทางการเงินต่างๆ หรือว่า Exchange ครับ ไม่แน่เหมือนกันนะครับ Exchange ที่มีในเมืองไทยหลาย ๆ เจ้า จะกระทบมากน้อยแค่ไหนต้องรอดูครับ ผมไม่รู้ว่า movement อันนี้เขาจะกระโดดไปยังไง ผมยังตอบให้ไม่ได้ แต่ที่ทราบก็คือคงจะสนใจอย่างยิ่งครับ อาจจะเป็นการ partner take over หรือทำเอง เพราะในวันที่คุณอาทิตย์ประกาศออกมาในแถลงเนี่ยก็พูดออกมาเหมือนกันครับว่า เขามองว่าอยากจะเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกเหมือนกัน เหมือนกับที่ Robinhood เริ่มทำไปแล้ว แต่อันนั้นคือ Food Delivery ถูกไหมฮะ อันนี้ถ้าเป็นเรื่องเทคโนโลยีทางการเงิน น่าสนใจครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสตาร์ทอัพที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยจะหนาวๆร้อนๆแค่ไหน อันนี้ต้องรอดูความคืบหน้าต่อไปครับ โดยรวมทั้งหมดนะครับ คุณอาทิตย์บอกครับในงานแถลงข่าวครับว่า ถ้าเราทำสำเร็จได้ตามแผนที่วางไว้ใน 2-3 ปี ก็คือช่วงประมาณปี 2025 นะฮะ Quality Earning ก็คือรายได้หรือกำไรที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับ รายรับแบบนี้ ของเราน่าจะเพิ่มขึ้น 1.5-2 เท่า ขณะที่ Market Cap ครับจะขึ้นไปถึง 1 ล้านล้านบาทภายใน 5 ปี โอ้โห 1 ล้านล้านบาทนี่ก็สูงมากนะครับ ขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ นี่คือทั้งหมดครับที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ นี่คือการปรับเปลี่ยนปรับโครงสร้าง หรือการ transform ตัวเองครั้งใหญ่จริง ๆ นะครับ น่าจับตาว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยสรุปทั้งหมดนะครับ คือเขาต้องการจะ unlock ตัวเอง ออกจากกฎเกณฑ์ ออกจากเรื่อง value ออกจากเรื่องอะไรต่างๆทำให้ตัวเองทำงานได้สะดวกมากขึ้น 2 ครับ ตั้งเป็นยานแม่ขึ้นมา Mothership delist บริษัทเดิม แล้วเอาบริษัทใหม่เข้าไป swap หุ้น เอาปันผลมาตั้งต้นก่อน รวมทั้งส่วนหนึ่งก็อาจจะเก็บไว้เป็น working cap ในการหมุนเวียนทำงานอะไรต่างๆ แล้วก็มีบริษัทลูก บริษัทลูกที่มีอยู่แล้วครับ ก็ทำต่อไปเอามาจัดไว้ บริษัทใหม่ๆ ที่เปิดใหม่ๆ เพื่อรองรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆ ก็เปิดใหม่ขึ้นมาอีกประมาณ 4-5 บริษัท หลังจากนี้บริษัทก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือ core business หรือเรียกว่า cash cow กลุ่มเดิมก็คือกลุ่มแบงค์นะครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่เรียกว่า growth หรือกลุ่มการเติบโต ซึ่งอันนี้มี 2 กลุ่มด้วยกัน ถ้าแบ่งตาม category นะครับ ก็คือ consumer finance นะครับ หรือบริการทางการเงินที่มีคู่แข่งเดิมอยู่แล้วมากมาย พวกนี้ก็สินเชื่อจำนำทะเบียนรถบัตรเครดิตอะไรต่างๆ อันนี้เขาเรียกว่า blue ocean ในขณะเดียวกันครับ อีกขาหนึ่งครับ ผมเรียกว่ามันคือ white ocean หรือว่าน่านน้ำใหม่จริงๆ พวกโลก DeFi โลกเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปลงทุน ตั้งกองทุนขึ้นมาเป็น VC เป็น Digital Lending อะไรใหม่ๆที่ยังไม่ค่อยมีคนทำอาจจะน้อยกว่า Blue Ocean ด้วยซ้ำในแง่ของคู่แข่ง อันนี้ก็ทดลองทำต่อไป ซึ่งนอกเหนือจากตัว SCB ที่เราต้องดูแล้วนะครับว่าเขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่ เพราะอันนี้มันเป็นแค่คอนเซปต์หลังจากนี้คือ execution และว่าจะทำยังไงต่อไป แต่กลยุทธ์น่าสนใจใช่ไหมครับ เราต้องติดตามต่อด้วยว่าคนที่ได้รับผลกระทบบริษัทที่ผมพูดมา หรืออาจจะยังไม่พูดชื่อหลาย ๆ อย่างที่ทาง SCBX เนี่ยเขาจะเข้าไปทำธุรกิจ จะกลายเป็นหนึ่งในคู่แข่งเนี่ยจะเป็นยังไง รวมทั้งที่น่าสนใจครับ คือธุรกิจแบงก์เดิมครับ ผมทราบมาว่ามีหลายแบงก์ครับที่เรียกประชุมด่วนนะครับ เพราะนี่คือการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ น่าสนใจจริง ๆ ว่าแต่ละคนที่ได้รับผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันออกไปจะเป็นยังไง รวมทั้งเรื่องของกฎเกณฑ์ครับ แบงก์ชาติจะเอายังไงครับ ถ้าเกิดว่าพยายามที่จะ unlock เรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆ แต่ไปทำแบบนี้แบงก์ชาติยังสามารถควบคุมได้หรือไม่ non-bank เนี่ยที่กระโดดเข้าไปทำเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงหรือไม่ ถ้าเกิดว่าบริษัทแบงก์ที่เป็นยานแม่ ซึ่งอาจจะไม่เรียกว่าแบงก์แล้วเนี่ยนะครับ ยังอยู่ในตลาดหลักทรัพย์กลต.เองแบงก์ชาติจะจัดการเรื่องนี้ยังไง อันนี้น่าสนใจมากครับ ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้ SCB ไม่เป็นแค่ธนาคารแบบเดิมอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินของอาเซียน ในระดับภูมิภาค น่าจับตาอย่างยิ่งครับ ผมไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือจะล้มเหลว แต่ที่แน่ ๆ นี่คือการปลดแอกธนาคาร สะเทือนฟินเทค กระทบทั้งวงการ เปรียบเสมือนก็อดซิลล่าเต้นระบำ สวัสดีครับ